สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 กันยายน 2565 นะครับ เรามาอัปเดตนะครับสถานการณ์ของ SET ก่อนที่จะไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ ตามปกตินะครับ เก็งกำไรล่วงหน้าเราต้องดูทิศทางของหุ้นนะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
วันนี้นะครับราคาของ SET นั้นบวกขึ้นไป 10 จุดนะครับถือว่ามาดีทีเดียวนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,664 นะครับนั่นก็เป็นแนวโน้ม SET จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ 1,700 1,800 1,900 นะครับเราก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับซึ่งมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านั้นก็ต้องมารอลุ้นกันไปเรื่อยๆเป็นช่วงๆไปเป็นวันๆไปนะครับมาดูทิศทางของราคาน้ำมันนะครับเช้านี้ก็ย่อตัวนิดหน่อยนะครับเป็นสีแดงนะครับอันนี้เป็น real time นะครับเป็นราคาซึ่งถ้าเกิดเราบอกไปราคาตอนนี้ก็จะไปขัดกับตัวที่โบรกเกอร์หรือหลายๆสถาบันได้แจ้งเอาไว้นะครับว่ามันบวกไปเท่านู้นเท่านี้แต่จริงๆคือมันสีแดงนะครับแล้วมีทิศทาง sideway down ลงมานะครับเราต้องดูทิศทางตรงนี้นะครับเป็นหลักนะครับโดยที่ WTI นั้นก็อยู่ที่ 85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับโดยที่ Brent Spot ก็อยู่ที่ 91 นะครับซึ่งต่ำกว่า 100 ดอลลาร์เยอะนะครับเราถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบเล่นๆนะครับตอนที่มันอยู่ 100 ดอลลาร์ราคาเท่าไหร่ และตอนนี้มันอยู่ที่เท่านี้ แต่มันก็ยังคงราคาเท่าเดิมนะครับสำหรับราคาน้ำมันของไทย มีทั้งค่าการกลั่น ด้าน เอากำไรล่วงหน้านะครับเอากำไรที่หน้าสถาบันการกลั่นก็เยอะแยะอะไรพวกนี้ครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับก็แล้วแต่นะครับวันนี้เราก็ต้องพยายามพูดให้ทุกคนเข้าใจเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะมาดูว่ามันจะแอบสอบลงมานะครับเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือเป็นสิ่งที่จะผลักดันราคาหุ้นนะครับในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่ามันยังคงมีการเหลื่อมล้ำหรือการเอารัดเอาเปรียบกันนะครับก็จะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นสะท้อนกลับเข้ามาในราคาหุ้นนะครับแต่ตอนนี้คือราคาหุ้นนั้นยังคงพุ่งอยู่ก็ถือว่ายังคงรับกันได้ทีนี้ก็ไปดูราคาทองคำบ้างนะครับ ราคาทองคำนั้นก็ ยังยืนอยู่ที่เดิมนะครับถ้าเราดู จากราคาทองคำในหลายวันมันก็คืออยู่ที่ 1,710 กว่าดอลลาร์นะครับซึ่งก็อยู่มา 2-3 วันนะครับที่ 1,710 กว่าดอลลาร์นะครับราคาของทองคำก็มีขึ้นมีลงนะครับเมื่อวานก็อาจจะไปอยู่ที่ 1,716 นะครับแล้ววันนี้ก็ย่อลงไปเหลือ 12 13 อะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจริงๆทิศทางของราคาทองคำก็ยังคงจะต้อง sideway ด้านข้างนะครับอันนี้เราก็ ทำความเข้าใจกันไว้ก่อนนะครับทีนี้เราก็เข้าไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับไปที่ My Records นะครับมา Get Scanner นะครับเราก็ไปที่ My Scanner นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Scan Stock นะครับก็จะได้ตัวเดิมๆนะครับ เราก็ไม่อยากได้ตัวเดิมๆนะครับ เราก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ก็ไปที่เลือกตลาดก็เป็นเซตกับเป็นใหม่นะครับ มี volume ตั้งแต่120,000ขึ้นไปถึง1 billion นะครับ แล้วก็เอาไอ้ตัวที่เป็นค่านะครับ ค่าเริ่มต้นของเขานั้นออกก็คือลบตัวที่เป็น MACD ออกไปนะครับ เราจะไม่ใช้ MACD ในวันนี้นะครับ เราจะใช้ตัวอื่นนะครับ ก็กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Technical นะครับ เลือก Technical เสร็จก็มาที่ ที่เราควรจะใช้ประจำก็คือน่าจะเลือกใช้ตัวที่เป็น เขาเรียกอะไรครับ เราจะเลือกใช้ตัวที่เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ หรือจังหวะที่เขาเรียกอะไรนะครับ เป็น linear regression แล้วกันนะครับ เอาจังหวะของ linear regression เอาเราก็ลองไปค้นหาคำว่า linear regression ในหน้านี้นะครับ ก็จะเจอตรงประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือนี่นะฮะเราจะเอาทิศทางขาขึ้นหรือขาลงดีครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราจะเล่นเราต้องเลือกทิศทางขาขึ้นนะครับ เราเลือกทิศทางขาขึ้นแล้วก็กดแล้วก็มากด save แล้วกด เลือกเป็นเทรดนะครับ เพื่อมันเรียงจังเมื่อเรียงการเทรดนะครับ แล้วกด run screen ขึ้นมานะครับ ก็จะได้หุ้นขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะ ค่อยๆดูกันนะครับ ก็จะมีทั้งตัวที่กำลังจะขึ้นและกำลังที่จะไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือถ้าเกิดเราสแกนเจอนี่ก็มีความหมายว่า จังหวะนี้ก็คือเขาจะอยู่ด้านบนของตัว linear regression นะครับ กรอบของ linear regression ก็คือกรอบสีฟ้ากับสีแดงนี่นะครับ คือกรอบตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือกด้านบนมันก็จะอยู่ด้านบนนะครับ จะอยู่ด้านบนก็คือ ถ้าอยู่ด้านบนก็คือเราก็แค่ มองแล้วก็ดูว่าเขาจะมีทิศทาง sideway up ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ หรือนะครับถ้าเกิดเขาอยู่ด้านบนก็คือเราต้องรอจังหวะให้เขา sideway down ลงมา ซึ่งมันใช้เวลานานนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็กลับเข้าไปแก้ไขนะครับในการสแกนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเอาตัวที่เป็น linear regression นี้ออกไป เพราะว่ามันทำให้เห็นจังหวะไม่ได้เป็นจังหวะที่เราจะเข้าเก็งกำไรนะครับ คือมันอยู่จังหวะสูงสุดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา below นะครับ สาเหตุที่เราต้องมาเลือก below เพราะว่าเราต้องการ หุ้นที่เป็นจังหวะขาขึ้น หมายความว่าจะขึ้นทำกำไรให้กับเรานะครับ คือมันเป็นแนวโน้มขาลงแต่ว่ามันไม่มีมันพอเรามาเลือกแบบนี้แล้วมันไม่มีนะครับ ก็คือว่ามันไม่มีหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway down แล้วก็ทำกำไรให้กับเรา แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปแก้ไขจากราคา 1 บาทนะครับ เป็นราคา 5 บาทนะครับ เผื่อว่าจะได้มีเผื่อว่าจะมีนะครับ เอาลองราคาต่ำกว่า 5 บาทแล้วกันนะครับ กด save กด run screen ขึ้นมา จะได้กี่ตัวก็ไม่ได้สักตัวนะครับดังนั้นเราก็เข้าไปแก้ไขจาก 5 บาท เราเอาเป็น 10 บาทแล้วกันนะครับเผื่อจะมีนะครับเผื่อจะหลงเข้ามานะครับ กด save กด run screen ก็ยังคงไม่มีอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกขยับขึ้นไปเรื่อยนะครับ เอาเป็น 20 บาทนะครับ พอจะได้ไหมพอจะมีไหม กด save กด run screen ก็ยังไม่มีอีกนะครับ ก็เราเอาทางนี้ก็เอาสัก300 เลยแล้วกันนะครับ 300 บาทเลยแล้วกัน ต่ำสุดนะครับ ก็กด save กด run screen ขึ้นมา มีมา 1 ตัวนะครับทุกคนครับ โอ้โห นี่ก็ถือว่าตัวนี้เป็นหุ้นที่แล้วก็เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ เป็นสัญญาณการ turnaround นี่แหละครับ หุ้นที่เราต้องการ วันนี้เราก็จะมาเราก็ดูหุ้นตัวนี้นะครับว่าเป็นจังหวะที่พอจะเก็งกำไรได้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะเอา indicator สำคัญสำคัญเข้าใส่เอาไว้นะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็ ถ้าเกิดเราจะใส่ indicator อีกตัวเข้าไปนะครับ เราลองใส่เข้าไปนะครับ ดูที่ indicator สำคัญของเรานะครับ ก็จะใส่ตัว volatility อะไรนี้นะครับ system นี่นะครับ ใส่เข้าไปเพื่อจะดูจังหวะของเขาก็คือ จังหวะของเขานั่นก็คืออยู่ด้านบนกรอบด้านบน เพราะฉะนั้นก็ทำนายว่าตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงนะแต่ว่าจังหวะตรงนี้คือเป็นการ turnaround นะครับราคา เพราะอะไรครับ เพราะว่าวันก่อนหน้าในการสัญญาณการ turnaround สัญญาณการกลับตัวก็จะเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ แล้ววันถัดมาก็จะมี doji แล้วหลังจาก doji ก็จะต้องเป็นแท่งเทียนหนาสีเขียวนะครับ นี่คือสัญญาณการกลับตัวหรือการ turnaround ของราคานะครับ แล้วในวันถัดไปมันก็จะยกตัวเหนือกว่าเดิมหรือไม่ต่ำกว่าเดิมครับ ราคาก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณการ take ตัวกลับนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เก็งกำไรได้นะครับ เก็งกำไรยังไงครับ ก็ซื้อตอนนี้นะครับ ซื้อที่ราคาต่ำสุดของ linear regression เพื่อให้มันพุ่งขึ้นไปสูงสุดดูนะครับ ทีนี้จังหวะของเรานะครับ เราจะทำการ ซื้อที่ราคาต่ำสุดเพื่อให้ราคานั้น พุ่งขึ้นไปสูงสุด เป็นจังหวะที่เราทำกำไรนะครับ จากโดยปกตินะครับ basic พื้นฐานของราคาหุ้นนะครับ จะประกอบไปด้วยราคาแล้วก็เวลานะครับ นี่คือ times ตัวนี้เป็น price นะครับ ตัวราคาและเวลาจะ วิ่งอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ เมื่อไรก็ตามที่มาอยู่สูงสุด ราคาสูงสุดก็จะลงมาที่ราคาต่ำสุด เมื่อไรก็ตามที่ราคาต่ำสุดก็จะพุ่งขึ้นไปที่สูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุด อยู่ในกรอบของ linear regression นี้ทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะเขาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับประมาณนี้นะครับทุกคนกรอบเขาจะอยู่กรอบการขึ้นการลงของเขาจะอยู่ในกรอบ linear regression เพราะฉะนั้น เราก็มานะครับ มาทายกันว่าจังหวะถัดไปของเขาคืออะไร เมื่อเขาขึ้นสูงสุดเขาก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อเขาลงต่ำสุดก็ต้องขึ้นสูงสุด เมื่อสูงสุดเขาก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วจังหวะต่ำสุดของเขาก็ต้องขึ้นไปจังหวะสูงสุด เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็งกำไรก็คือเราต้องเข้าที่ราคาตอนนี้ที่ราคาต่ำสุดเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะ ทนถือไปให้เขา sideway ขึ้นไปที่ราคาสูงสุดนะครับ ตัวนี้เราดูจังหวะนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของการขึ้นการลงของตัวมินเนี่ยเป็นจังหวะชัดเจนนะครับ ชัดเจนแล้วแน่นอนที่สุดนะครับ หมายความว่าจังหวะของเจ้านั้นก็คือ เมื่อไล่ราคาขึ้นไปสูงสุด เขาก็ขายเทขายลงมาให้ราคามันตกลงมาต่ำสุด เมื่อเรามาต่ำสุดเสร็จก็จะมีการค่อยๆขยับซื้อราคาขึ้นไป สูงสุดเสร็จเขาก็ขายพอขายเสร็จก็ย่อตัวลงมานะครับที่จุดต่ำสุดนะครับเมื่อลงมาที่จุดต่ำสุดเสร็จเขาก็ผลักดันราคาขึ้นไปใหม่นะครับในจังหวะนี้เราจะเห็นว่าการผลักดันราคาขึ้นไปนั้นไม่นานนะครับเราจะดีมันจะดีตรงนี้นะครับถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะการขึ้นของเขานะครับการขึ้นของเขานะ ไม่นานนะครับไม่เหมือนกับการลงการลงจะนานกว่านะครับการลงจะใช้เวลานานกว่าแต่การผลักดันราคาขึ้นไปจะใกล้กว่าเพราะฉะนั้นจากการตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะพุ่งขึ้นไปที่ราคา 33 บาทนะครับ33 บาท ในอีกประมาณถ้าดูจากจังหวะคร่าวๆของแถวๆนี้นะครับ ก็ประมาณสัก1เดือนนะครับ1เดือนกว่าๆนิดหน่อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดให้เราเข้าตรงนี้ก็คือเข้าเพื่อเก็งกำไรให้มันค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปที่จังหวะสูงสุดตรงนี้แล้วเราก็ขายทั้งหมดตรงนี้นะครับนี่คือแนวทางการทำกำไรสำหรับมิ้นนะครับตัวมิ้นนี่นะครับจากนี้ต่อไปนะครับเขาจะเริ่มทำกำไรกลับขึ้นมานะครับคือราคาเขาจะค่อยสวิงกลับขึ้นไปที่33 บาทเป็นจุดสูงสุดของเขานะครับจากตอนนี้ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ30 บาทก็คือถ้าเกิดท่านเข้าตรงนี้ก็คือเข้าที่ 0.3 30.50 หรือ 30.00 นะครับเป็นราคารับนะครับราคารับอยู่ที่ประมาณ30 จุดมองไม่ค่อยเห็นนะครับเนื่องจาก เป็นตาไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> เอาประมาณนี้นะครับราคาก็คือเส้นจากตรงนี้ที่ขีดไปด้านนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 30.23 25 นะครับถึง 30.30 นะครับเป็นจุดรับนะครับ พอรับเสร็จท่านต้องกัดฟันนะครับถอดกัดฟันทนถือคือมันจะมีการทดสอบนะครับหมายว่ามันจะมีการหลอกลวงมีการแพนิคให้กับท่านนักลงทุนที่ถือตัวนี้นะครับ ดูเห็นตรงนี้ไหมครับก่อนที่มันจะขึ้นไปแล้วมันจะมีการแพนิคนิดหน่อยแล้วก็สวิงกลับขึ้นไปแล้วก่อนที่มันจะวิ่งขึ้นไปชนนะครับการขึ้นของมันเราต้องศึกษาการขึ้นของมันด้วยนะครับว่าถ้ามันลงมาตรงนี้ปุ๊บมันจะไม่ขึ้นไปพุ่งทีเดียวมันจะมีการย่อตัวขายทำกำไรล็อตแรกก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็ขายทำกำไรอีกนิดครั้งอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปสูงสุดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วนะครับประมาณสัก อาทิตย์ในอาทิตย์นั้นนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราก็พอเราศึกษาการขึ้นการลงของเจ้าของตัวนี้แล้วนะครับเราก็จำบทเรียนเข้ามาเราก็จะเห็นว่าจังหวะถัดไปมันจะไปขึ้นไปอย่างนี้ก่อนที่มันจะ sideway down ลงมาแล้วก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปแล้วก่อนที่ยกลงมาแล้วก็ดีขึ้นไปแบบนี้มันจะเป็นสไตล์นี้นะครับทุกคนแต่จุดเป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือจังหวะสูงสุดของมันอยู่ที่ 30.30 นะครับหรือ 30.50 นะครับเมื่อเรารู้ตรงนี้เราก็เก็งกำไรจากตอนนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ราคาเซ็ตอยู่ที่ 1,600 เมื่อสักครู่ 1,660 นะครับแล้วเซ็ตมันก็จะไหลขึ้นไปที่ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณสักมันน่าจะเป็นประมาณ 1,700 นะครับ 1,700 ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเป้าก็คืออยู่ที่ 30 บาทกว่าๆนะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆในการทำกำไรนะครับทีนี้ เราจะไม่ใช้หุ้นหลายตัวเข้ามา เพราะว่าพวกนี้ก็คือวันนี้เราต้องการแค่โชว์ให้เห็นว่ามันจะเป็นไปได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ เพื่อให้ทุกคนไปลองพิจารณาดูนะครับว่าตัวนี้นั้นมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยท่านต้องวิเคราะห์ด้วยตัวเองก่อนนะครับว่าจังหวะทั้งหมดที่แอดมินพูดไปนี้เป็นความจริงหรือเปล่านะครับ ดูแล้วก็คือว่ามันเป็นจังหวะที่ในกรอบของตัวการขึ้นการลงของราคาจะเป็นอย่างเช่นนั้นหรือเปล่า มันอยู่ในกรอบของ linear regression ต่ำสุดสูงสุดหรือเปล่านะครับ เมื่อไรก็ตามที่มันอยู่สูงสุดมันจะลงมาต่ำสุด เมื่อไรก็ตามที่มันอยู่ต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปสูงสุด แต่ในจังหวะระหว่างการขึ้นการลงนี้มันจะไม่เป็นเส้นตรงแบบนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการขึ้นการลงแต่ละวันมันเป็นแท่งเทียน แท่งเทียนมันก็จะมีจุดขึ้นจุดลงจุดขายจุดอะไรพวกนี้แล้วก็มีการ panic ในช่วงจังหวะการขึ้นไปแต่ละครั้งหนึ่งจะมี panic เพราะฉะนั้นเมื่อ panic เสร็จปุ๊บมันก็ เจ้าก็จะค่อยๆเทแกล้งเทขายแล้วก็รับเอาไว้นะครับพอรับเอาไว้เสร็จเขาก็จะซื้อกลับขึ้นไปเขาก็วางแผนให้มีชาวดอยเข้ามาค่อยค่อยเทค่อยค่อยเทราคาลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเข้าใจการขึ้นการลงของราคานะครับ ก็คือต้องเข้าใจเทคนิคของเจ้าแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับมินนะครับ เจ้าของมินนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับเจ้าของมินก็จะเป็นคล้ายๆเก๋าหน่อยนะครับ เราจะดูเทคนิคการขึ้นการลงนี้ก็จะบอกว่าเจ้าของมินนี่จะมีอายุนิดหน่อยนะครับ อายุมากในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหตุราคาของเขานะครับ ดูจังหวะของเขานะครับ เขาจะขึ้นไปแล้วพอลงเขาก็จะลงมาทันที แต่จังหวะการขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก็จะค่อยๆขึ้นแล้วสาดขึ้นไป แล้วก็มีการย่อตัวเป็นจังหวะจังหวะไปก่อนที่จะไปถึงจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็พอถึงจุดสูงสุดเขาก็เทขายลงมานะครับ ก่อนที่จะมีการดีดกลับขึ้นไปกินอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้วก็ลงมาอีกรอบหนึ่งจะเป็นจังหวะเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เจ้าของถ้าดูจากตรงนี้เจ้าของไมมินเนี่ยของมินเนี่ยนะครับก็ยังไม่โหดร้ายเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่ายังเกาะกลุ่มนะครับ ก็1นะครับเราดูแล้วว่าเจ้าของมินเนี่ยเราไม่ได้ว่าใครนะครับ เราไม่ได้เอ่ยชื่อใครทั้งสิ้น แต่วิธีการของเขาคือเขาเข้ามาได้โดยตลอดเขาจับจ้องดูราคาของมินตลอดเวลา แล้วเขาก็มีการผลักดันราคาของมินขึ้นขึ้นลงลงตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้คือเขาผลักขึ้นมาสูงสุดแล้วเขาก็ sideway down ลงมาต่ำสุด แล้วก็สร้าง สัญญาณว่าจะ turnaround ตรงนี้ แล้วก็มันก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ เราก็จะพิสูจน์กันจากการใช้ของมินนะครับว่าเจ้าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า เขามีความคิดมีไอเดียแบบนั้นหรือเปล่า แล้วจังหวะจากจังหวะนี้ถัดไปมันมีstory ที่ดีๆ หรือเปล่าว่ามินเขามีการดำเนินงานขึ้นมามี การขาดทุนน้อยลง หรือว่ามีการทำกำไรกลับเข้ามาเท่าไหร่ เราต้องเข้าไปดูหาดูตรงนั้นนะครับ เราก็อาจจะไปดูที่ โค้ดนะครับ ไปดูที่โค้ดคำว่ามินนะครับ โค้ดของมินนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ ดูความแม่นยำของการคาดการณ์นะครับ โดย MINT ตอนนี้ก็มี buy volume อยู่ที่ 68% นะครับแล้วมี sell volume อยู่ที่ 25% ก็มีโอกาสที่จะราคามีความต้องการของตลาดนะครับอยู่ใน food อยู่ใน service ซึ่งจริงๆตัวนี้มินก็เป็นการ ซื้อขายเกี่ยวกับ โรงแรมนะครับ แต่กลับเข้ามาอยู่ใน segment ของ food ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ แต่ก็ยังคงมีเขาบอกว่ามินนะครับประสบความสำเร็จในการจำหน่ายหุ้นกู้นะครับ มีหุ้นกู้มาช่วยนี่เองก็เลยทำให้ราคานั้นพยายามกลับขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เป็นเศรษฐกิจทั่วไปของยุโรปนะครับ เพราะว่ามินเขามีโรงแรมอยู่ในยุโรปเยอะแยะนะครับ เรา ก็พยายามดูแล้วก็มีข่าวอะไรดีๆนะครับ ก็มีราคาเป้าหมายราคาของมินนะครับของ บริษัทคาโอนะครับดาโก้นะครับดาโอนะครับก็ให้เป้าหมายไว้ที่ 40 บาท ซึ่งตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ 30 30 30.75 นั่นก็เป็นแนวทางในทิศทางเดียวกันนะครับ ถ้าเข้ามาดูตรงนี้ก็ จะเห็นว่าจังหวะนี้นะครับของตัว Offer นั้นก็อยู่ที่ประมาณดัดเต็มที่สุดๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 31 บาทนะครับ ถ้าเกิดสามารถหลุด 31 บาท 30 31 บาท 25 สตางค์ขึ้นไปได้ ก็จะไปทะลุขึ้นไปถึง 31.75 ไปถึง 32 บาทนะครับ ซึ่งดูที่ทางก็สามารถทะลุได้สบายๆนะครับ แล้วมีแนวต้านหมายว่านี่มีแนวรับนะครับฝั่ง bid นั้นอยู่ที่2ล้าน2ล้านกว่าตรงที่ 30.25 ก็คือจุดรับของเรานะครับ แต่เกิดสามารถเข้าได้ก็ควรจะเข้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เราก็ประเมินจากราคาของมินได้ว่าในอนาคตของมินนั้นมีอนาคตสดใสนะครับ แล้วก็ราคาจะค่อยๆ ดีดทะยานกลับขึ้นไปที่ 30 กว่าบาทนะครับ โดยที่ราคาเป้าหมายของที่เราดูเมื่อสักครู่คือบลดาโอนะครับ บอกว่าจะไปที่ 40 บาท วันนั้นเราลอง test ดูนะครับว่าหรือว่าทดสอบดูนะครับว่าเขาจะไปที่ 30 40 บาทได้หรือเปล่า เราก็ไปดูที่ time frame week นะครับว่าจังหวะของ time frame week นั้นคืออะไรนะครับ เป็นจุดต่ำสุดของจังหวะพอดีนะครับ แล้วก็ราคาก็จะค่อยๆ กลับขึ้นไปที่ 40 บาทจริง ๆ ด้วยนะครับ ถ้าอย่างนี้เราก็คือ เข้าดูตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้นะครับแล้วอยู่เส้น200วันตรงนี้พอดี ถ้าเกิดราคาสามารถดีดกลับขึ้นไป มันก็จะค่อยๆ กลับขึ้นไป มันก็จะ sideway ขึ้น sideway down อย่างนี้นะครับ เราก็ขึ้นไปเรื่อยๆ จะไปถึง 40 บาทนะครับ อย่างที่ดาโอบลดาโอให้ไว้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาเซ็ตนั้นก็สำคัญนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ 1,660 ถัดไปตรงนี้ต้องไปที่ประมาณ 1,900 หรือ 2,000 นะครับ ราคาถึงจะไปที่ประมาณ 40 บาทได้นะครับ ทุกคนครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวโน้มแล้วก็ให้วิธีการอ่านเกมกราฟคร่าวๆนะครับว่าจังหวะและแนวโน้มของตัวมินนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับ เราก็นำตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่าเขาเป็นเช่นไร แล้วก็จากดูจังหวะที่เขาลบมาตลอดนะครับ ตัวนี้มินยังไม่มี PE นะครับ ดูแล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 9% นะครับ แล้วก็ 1 เดือนก็ลบไป 9 เช่นเดียวกัน 1 อาทิตย์ก็ลบไป 0.8001 นะครับก็ถือว่าค่อยๆ ดีดกลับคืนขึ้นมานะครับแล้วก็มินเขาก็เป็นดำเนินการเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มนะครับก็อยู่ใน food นะครับอยู่ใน sector food ก็จริงนะครับแต่ว่าจริงๆเขาก็คือ เขาลงทุนในธุรกิจโรงแรมเยอะแยะนะครับถ้าเกิดเราดูจริงๆนะครับเขาก็เข้าไปทำการบริหารซื้อขายต่างๆนะครับเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตอนนี้ราคา Windows Dressing เปิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมี Windows Dressing ขึ้นมานะครับก็ทำให้เขาสามารถขยับขยายและเดินการธุรกิจของเขากลับเข้ามาในส่วนที่จะทำกำไรให้กับ ตัวมินนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับถ้าเกิดเราจะเข้า เก็งกำไรนะครับเราต้องเข้าจังหวะที่มิน มีจังหวะต่ำสุดของ linear regression นะครับพอจังหวะต่ำสุดเขาก็จะค่อยๆถีบตัวเองแล้วก็ทำราคาค่อยๆกลับขึ้นไปได้ในที่สุดนะครับ อย่าลืมนะครับดาโอนะครับให้ไว้เป้าหมายไว้ที่ 40 บาทนะครับแล้วก็ของอื่นๆก็มีเป้าหมายไว้เกินราคาด้วยหยวนต้าไว้ให้ 45 บาทนะครับดูแค่ตรงนี้ก็คิดว่าจะมีโอกาสนะครับสำหรับ KGI ก็ให้ไว้ตั้ง 44 บาทนะครับเพราะฉะนั้น ใกล้ KGI ก็มองขาดนะครับมองเหมือนเราที่เราเข้าไปดูจังหวะของการที่จะถีบกลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ในจังหวะที่เขาจะถีบกลับขึ้นไปก็คือถ้าเราลงทุนตรงตอนนี้นะครับราคามันจะค่อยๆพยุงตัวกลับขึ้นไปในอีก 5-6 เดือนข้างหน้านะครับ ราคาของ time frame week นะครับนี่นะอันนี้ก็เป็น time frame week นะครับ เขาจะค่อยๆพยุงตัวกลับไปในตรงนี้จากตรงนี้ไปก็อีกประมาณสัก1แท่งเทียนเป็น 1 อาทิตย์นะครับแล้วก็ 4 แท่งเทียนก็เป็น 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนนะครับก็ราคาก็จะกลับไปที่ 44 บาทอันนี้ก็เราก็นับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ5 เดือนเดือนนี้ก็เป็นเดือนกันยายนนะครับก็ประมาณต้นปีหน้านะครับราคาจะกลับขึ้นไปโดยที่ถ้า SET นั้นสามารถยืนอยู่ในหลัก 6,700 ไอ้ 1,000 1,700 1,800ด้วยนะครับ 1,700 1,800 ขึ้นไปแล้วก็ถึง 2,000 นะครับ 1,900 นะครับราคา SET ต้องบวกขึ้นไปด้วยนะครับราคาของมิ้นก็จะค่อยๆทะยานขึ้นไปเช่นเดียวกันวันนี้เราก็พูดเยอะกันหน่อยนะครับว่าคลิปนี้คลิปเดียวเราจะอุทิศให้กับมิ้นอย่างเดียวนะครับดูแล้วก็มาวิเคราะห์สัญญาณของมิ้นกันนะครับในคลิปนี้นะครับถ้าท่านชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับสำหรับท่าน ถ้านักลงทุนที่มีความหวังที่อยากจะดู ในตัวอื่นๆต่อไปก็ กรุณาคอมเมนต์เข้ามาหรือ Subscribe กดสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อดูเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็บริจาคเพื่อให้ Channel นี้สามารถที่จะนำทุนจากท่านทุกๆท่านนะครับ เพื่อมาเทรดโชว์สดๆให้ดูว่าจังหวะที่เราเก็งกำไรแต่ละตัวนั้นมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ฝาก ทุกท่านเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านนักลงทุนที่ เคารพครับแล้วก็ ท่านสามารถทำกำไรจากการรับชมพวกนี้ก็คือว่าเราทำคลิปขึ้นมาเพื่อ ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าจังหวะมันเป็นยังไง แล้วก็วิเคราะห์ไปในตัว แล้วก็เอาข้อมูลต่างๆนานาของหุ้นตัวนั้นๆมาให้ท่านดูนะครับ เป็นส่วนหนึ่งเพื่อให้ท่านได้พิจารณาในใช้ในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ เราไม่ได้ทำมาเพื่อจะให้ท่านซื้อตามหรือลงทุนตาม แต่ว่าเอามาแล้วก็บอกแล้วก็เรียนให้ท่านทราบในทิศทางของการขึ้นการลงของหุ้นแต่ละตัวนะครับ เราไม่ได้เชิญชวนให้ท่านมาลงทุนกับเรานะครับ แต่เราขอแค่บริจาคนะครับ บริจาคถ้าสมมติว่าท่านทำกำไรได้เป็นล้าน2ล้าน ก็เอาเศษของมันนะครับ สมมติว่าท่านจะดีก็ซื้อก๋วยเตี๋ยว เอามาเลี้ยงเราหมายก็ว่าบริจาคก๋วยเตี๋ยวให้กับเราถ้วยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณสัก 55 บาทนะครับต่อเดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าก๋วยเตี๋ยวให้กับ ทีมงานของเรานะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีความกรุณาให้กับทีมงานของเรานะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับการรับชมคลิปนะครับ ก็ท่านก็จะมาดูได้ในทุกๆวัน แล้วก็ดูได้ทุกๆครั้งที่คิดถึงนะครับ ก็กลับมาดูแล้วก็พิจารณานะครับ จะได้นำไปใช้ในการทำกำไร ก็ขอให้ท่าน มีความสุขในการรับชม แล้วก็สามารถทำกำไรได้อย่างมโหฬารนะครับ เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ